สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันในเรื่องการใช้ AI มาช่วยแปลภาษาให้เราครับ ไม่ว่าจะแปลจากภาษาไทยไปเป็นภาษาอังกฤษ หรือภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยนะครับ หรือจะแปลเป็นภาษาใดๆก็แล้วแต่ ในปัจจุบันมีให้เลือกเป็นร้อยภาษาเลยทีเดียว แล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคนยุคปัจจุบันนะครับ ที่การแปลภาษา กลายเป็นเรื่องที่เรียกว่าง่ายดาย นะครับ ผมมีประสบการณ์ตอนเรียนปริญญาเอก นะครับ ตอนนั้นก็ทำ dissertation เป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ก็ต้องส่งให้ editor ช่วย edit อยู่ดีนะครับ เป็น requirement ของมหาวิทยาลัยนะว่าต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ ช่วยตรวจสอบนะครับ ภาษาให้ถูกต้อง นะครับ ตอนนั้นก็ถ้าจำไม่ผิดก็ใช้งบประมาณไปประมาณ 4-5 หมื่นเลยทีเดียวนะครับ ทั้งที่ dissertation เราเองก็ไม่ได้ยาวมากนะแต่มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับเขาคิดเป็นเรียกว่าเป็นต่อหน้าเลย นะคือจำนวนหน้ายิ่งเยอะก็ยิ่ง มีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ ไม่เพียงแค่ ต้องมีค่าใช้จ่ายนะ มันก็ยังต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างนานทีเดียว เพราะจะต้องส่งกลับไปกลับมานะครับ editor ว่ายังไงก็ส่งให้เราปรับแก้อีกบางส่วนนะครับ ก็หมดเวลาไปเป็นเดือนเลยทีเดียวนะครับ อันนั้นเป็นลักษณะของสภาพปัญหาในอดีตนะครับ หรือแม้กระทั่งครั้งหนึ่งผมเขียนบทความวิชาการเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ก็มีบทคัดย่อที่ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ที่เรียกว่า abstract เนี่ย ก็ยังต้องส่งให้ editor ช่วยตรวจสอบเช่นเดียวกัน นะครับ ซึ่งเราถือว่าไอ้ลักษณะของการใช้ภาษาเนี่ยต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะลำพังแค่เราพอใช้นะครับ ถ้าเราใช้พูดกับคนทั่วไป มันก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่ถ้าเราจะเขียนเป็นลักษณะเชิงวิชาการนะครับ ก็ต้องจ้าง editor นะครับ เหตุการณ์แบบนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เราใช้ AI ช่วยแปลให้เราได้ แล้วแปลได้ดี แล้วอาจจะฟรีด้วยซ้ำนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเรียกว่าฟรีเลยทีเดียว นะ แล้วก็คุณภาพก็ดีมาก เรียกว่าใช้งานได้เลยนะครับ โอเคไหมครับ เอาละ เดี๋ยววันนี้เราจะมา พูดคุยกันถึง AI ในการช่วยแปลภาษานะครับ ผมจะคุยกันสัก 5 ตัวที่ผมมีประสบการณ์ ในการใช้งานนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยมี AI เรียกว่าเป็น เยอะมากนะครับ ในการช่วยแปลภาษา พวก Generative AI ทุกตัวก็แปลให้เราได้แทบจะทุกตัวเช่นเดียวกันนะ แต่วันนี้ 5 ตัว นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัว Google Translate นะครับ ตามที่พวกเราน่าจะคุ้นเคยกันมาบ้าง นะครับGoogle Translate เนี่ย ถ้าให้ผมวิเคราะห์จากประสบการณ์นะครับ คุณภาพในการแปลภาษาของเขาเนี่ย ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ยังถือว่า ถ้าให้คะแนนเต็ม100เนี่ย ผมว่ายังได้ประมาณ 80% นะครับ คือคุณภาพพอใช้งานได้ แต่ไม่ค่อยเนียบแล้วก็ตกหล่นไปหลาย หลายบางประเด็นนะฮะหลายๆประเด็นเหมือนกัน อันนี้ต้องขออภัยเป็นความคิดเห็นของผมเองนะครับ ได้ประมาณสัก 80% นะครับ หลายๆท่านอาจจะลองแชร์กันดูนะครับว่า ท่านจะให้คะแนนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ข้อดีของ Google Translate ก็คือว่า เราสามารถ attach ไฟล์ลงไปได้ นะครับ แล้วเขาก็แปลได้รวดเร็ว แล้วก็ได้ไฟล์กลับมาด้วยนะครับ ใส่เป็นรูปภาพ ใส่เป็นเอกสาร ใส่เป็นแน่นอนข้อความหรือเว็บไซต์ นะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกรวดเร็วนะข้อดีเขาก็มีเยอะนะครับ แล้วก็ฟรีด้วย โอเคไหมครับ แล้วเราก็คุ้นเคยกับแพลตฟอร์มนี้เป็นอย่างดีนะ เพราะฉะนั้น ก็ลองใช้ดู นะครับนะ Google Translate เนี่ย ถ้านึกอะไรไม่ออกก็ไป Google Translate ก่อนก็ได้นะครับนะโดยรวมเนี่ยในแง่ของประโยชน์ใช้สอยเนี่ยเขาทำได้ดีมากนะครับ แต่ในแง่ของคุณภาพเนี่ย ก็ 80-85% นะครับ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น ในอนาคตก็หวังว่าจะดีขึ้นไปอีกนะครับ นี้เป็นตัวของ Google Translate ก่อนนะครับ ตัวต่อมา เอาโปรแกรมที่เป็นภาษาเลยนะครับ ที่ใช้กันเยอะๆ ทั้งในการทำงานแล้วก็การวิจัยนะครับ นั่นก็คือ Quillbot นะ Quillbot นะ ไม่แน่ใจบางท่านเคยใช้หรือเปล่านะ Quillbot นะ Quillbot นะ Quillbot เนี่ยเป็นโปรแกรมสารพัดประโยชน์เกี่ยวเรื่องภาษา นะครับนะทั้งการใช้เช็ค grammar นะให้ช่วย paraphrase หรือว่าที่เรียกว่า paraphraser นะครับ ตรวจสอบ plagiarism ก็ได้ ให้ย่อความก็ได้ ให้แปลก็ได้นะครับ ให้ citation ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงการแปลดีกว่านะการแปลเขาก็สามารถแปลภาษาไทยใช้ได้ครับ นะเขาก็จะมีรวมประมาณ ผมว่าน่าจะประมาณสัก50ภาษา นะแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับนะอันนี้ดีนะครับนะแต่จะใส่ข้อความได้ครั้งหนึ่งก็ประมาณสัก 5,000 คำ นะครับนะก็จะใส่ได้ประมาณนั้น นะครับแต่ภาษาเขาค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับมากๆนะครับ Quillbot นะผมอยากให้ทุกท่านลองเล่นกันดูนะครับนะลองเข้าไปได้เลยครับนะครับแล้วก็เล่นใช้ฟรีได้เลย แน่นอน AI ทุกตัวเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของ freemium นะครับส่วนใหญ่ก็คือใช้ฟรีส่วนหนึ่ง นะครับแต่ถ้าอยากจะใช้เยอะๆก็ต้องจ่ายตังค์นะอันนี้คำว่า freemium ก็เราก็สามารถอัปเกรดเป็นฟรีเป็นฟรีพรีเมียมได้นะครับก็คือใช้ประโยชน์มากขึ้นได้นะ Quillbot ก็เป็น แอปพลิเคชันเก่าแก่นะครับแล้วก็ยังใช้ได้ใช้แปลภาษาแปลได้ดีทีเดียว โอเคไหมครับคุณภาพใช้งานได้เลยครับนะ Quillbot โอเคไหมครับอันนี้คือตัวที่2เอาละจริงๆตัว Google Translate กับ Quillbot เนี่ยอาจจะไม่นับว่าเป็น AI ซะทีเดียวนะครับนะเขาก็เป็นแอปพลิเคชันเดิมทีนี่แหละแต่อาจจะมามีการฝัง AI ไปบางส่วนนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ทำลาย อัตลักษณ์ของเขานะครับคือเน้นการแปลแบบตรงไปตรงมาเสียมากกว่า โอเคไหมครับเอาละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเข้า AI จริงๆนะครับนะสัก2ตัวครับตัว ChatGPT กับตัว Claude นะครับ เราพูดถึง Claude ก่อน นะครับ Claude เนี่ย เราก็สามารถที่จะ Copy ข้อความนะครับนะ paste ลงไป นะในตัว AI ของเขานะใน prompt ของเขาเนี่ยนะครับใส่ลงไปครับหรือเราจะ attach ไฟล์ก็ได้ นะครับอาจจะเป็นไฟล์ Word นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับแล้วเราก็บอกว่าจากไฟล์นี้ก็ให้แปลเป็น ภาษาอังกฤษนะครับหรือภาษาไทยนะอันนั้นก็คือลักษณะของการให้ AI ช่วยแปลทีนี้ครับจะใช้พร้อมอย่างไรนะครับอันนี้ก็เจอคำถามค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกัน นะเพราะบางครั้งเนี่ยตัว AI นะอย่าง ChatGPT นะครับ Claude Gemini พวกเนี้ย บางครั้งเขาเป็นการสรุปความให้เรา นะเขาไม่ได้แปลให้เรา สรุปความหรือบางครั้งเขาก็ต่อยอดนะครับไปในเรื่องอื่นๆนะซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้เขาแปลนะครับอาจจะใช้พรอมนะครับที่ผมใช้เป็นประจำนะครับท่านอาจจะจดไว้ก็ได้นะครับ พรอมก็คือว่า ให้ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแปลภาษา เราใส่ไปเลยครับภาษาสมมติเป็นภาษาไทยนะให้ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ โอเคไหมครับหรือภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยหรือภาษาไทยเป็นภาษาจีนอะไรก็แล้วแต่นะให้ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแปลภาษาไทยเป็นอังกฤษสมมุตินะครับ นะข้อความนี้เป็นข้อความแรกนะหลังจากนั้นเขียนต่อเลยครับให้แปลข้อความต่อไปนี้เป็นภาษาอังกฤษ นะถ้าให้เป็นภาษาอังกฤษนะแล้วเพิ่มอีกนิดนึงครับแบบ1ต่อ1หรือว่า 1-1 โอเคไหมครับ นะให้แปลข้อความต่อไปนี้ นะครับหรือแปลข้อความจากไฟล์นี้ถ้ากรณีที่ท่านแนบไฟล์นะครับให้เป็นภาษาจุดๆๆใส่ไปแล้วก็อย่าลืมแบบ1ต่อ1ด้วย นะ1ต่อ1คืออะไรครับก็คือให้แปลแบบตรงไปตรงมานะเราเขียนอะไรลงก็ให้แปลแบบตรงไปตรงมา โอเคไหมครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสมมติผมไม่ต้องการให้แปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราก็ใช้ prompt นี้ได้นะครับเป็น guideline นะครับอาจจะมี prompt อื่นที่ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ prompt ก็คือว่า ให้ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ ให้แปลข้อความต่อไปนี้นะครับหรือให้แปลข้อความจากไฟล์ต่อไปนี้ เป็นภาษาอังกฤษแบบ1ต่อ1โอเคไหมครับอันนี้เราก็จะได้การแปลนะครับนะข้อความตรงนั้นมาทีนี้ การใช้ prompt เนี่ยต้องระวังนะครับบางคนบอกว่า ขอให้แปลแล้วมีเนื้อหาเป็นจูงใจ หรือแปลข้อความเป็นภาษาที่สละสลวย ให้แปลเป็นข้อความที่ภาษาเหมือน native นะไอ้ตรงขยายความเนี่ยครับผมอยากให้ระมัดระวัง นะเพราะว่าคือ AI เขาเก่งนั่นแหละแต่เขาจะแปลในลักษณะที่ มันอาจจะเกินเลยไปจาก ข้อความที่เรามีต้นฉบับที่เรามีนะครับเช่นเราบอกว่าให้แปลแล้วก็เป็นเนื้อหาที่จูงใจ อันนี้มันจะไม่ใช่แบบ1ต่อ1ละ นะต้องเพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังว่า ขอให้ตระหนักนะครับว่าเราต้องการแบบไหนต้องการแปลก็คือแปล นะถ้าต้องการให้ช่วยเรียบเรียงเขียนใหม่ก็เรียบเรียงเขียนใหม่ก็ว่าไป โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นโดยหลักก็คือบอกว่าให้แปลแบบ1ต่อ1ด้วยโอเคไหมครับนะพร้อมนี้ก็ใช้ได้กับ AI นะครับ Generative AI ทุกตัวนะครับ Claude ก็ทำได้นะครับ Claude ก็ทำได้ดีโอเคไหมครับเอาละทีนี้ เคล็ดลับคืออะไรครับ กรณีของ ChatGPT นะครับนะเราก็สามารถ attach ไฟล์ไปได้นะครับแต่มีที่พิเศษกว่านั้นครับผมไม่แน่ใจว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบด้วยซ้ำนะครับหลังจากที่เราใช้ prompt ตะกี้แล้วนะครับกรณีที่เรา attach ไฟล์นะเช่นไฟล์ Word นะครับ ขอให้เราพิมพ์ต่อนะจากแบบ1ต่อ1ตะกี้เนี่ยบอกว่าและให้ใส่ข้อความ ลงในไฟล์ นี้นะครับต่อจากข้อความที่แปล นะครับนะให้ใส่ข้อความที่แปลเนี่ยนะครับเอาใหม่นะต่อจากแบบ1ต่อ1แล้วนะครับ ให้ใส่ข้อความลงในไฟล์นี้ ต่อจากข้อความที่แปล โอเคไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ กรณีที่เป็นอย่างเป็นไฟล์ Word นะครับเราใส่ลงไปนะแล้วเราใช้คำสั่งนะครับนะบอกว่าให้เขาใส่ข้อความที่แปลเนี่ยจากข้อความเดิมสมมติเป็นภาษาไทยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะใส่ข้อความภาษาอังกฤษลงในไฟล์นั้นที่เรา attach ไฟล์ให้เลยครับ เป็นไงครับดีไหม แล้วเขาก็จะมีปุ่มให้เราดาวน์โหลดขึ้นมาได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ข้อความที่เขาแปล แล้วก็ลงในไฟล์เรียบร้อยเลยนะไม่จำเป็นต้อง copy นะครับจาก ChatGPT ไป paste ลงในไฟล์นั้นอีกแล้ว โอเคไหมครับนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับก็บอกให้เขาใส่ลงในไฟล์ ที่เรา attach มานั่นแหละนะครับจริงๆสามารถใช้ wording ปรับเปลี่ยนได้ตามเหมาะสมนะแต่หลักๆก็คือว่าให้เอาช่วยไปใส่ในไฟล์ที่เราแนบมาด้วยเลย โอเคไหมครับ เราก็จะได้ไฟล์นั้นนะครับอย่าง Quillbot เองเนี่ยย้อนกลับไป Quillbot นะครับนะเวลาแปลเสร็จแล้วเราก็สามารถกดนะดาวน์โหลดได้เช่นเดียวกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟล์ Microsoft Word นะครับนะหรือที่เป็นไฟล์ Document นะครับโอเคไหมครับเพราะ ChatGPT นี่ก็จะพิเศษขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งโอเคไหมครับย้อนกลับไป Google Translate ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Google Translate ก็คือว่าเราใส่ในไฟล์ที่มันเป็นแบบไหนนะครับสมมติว่ามันมีโดยเฉพาะมี ตาราง อยู่ด้วยนะครับตอนแปลเนี่ยนะครับเราได้มาเป็นไฟล์แล้วข้อความก็ยังอยู่ในตารางมีคอลัมน์มี row ต่างๆแบบปกติทุกอย่างเลย นะครับแต่ถ้าเป็น Claude เนี่ยเขาจะทำไม่ได้นะเป็นตารางเขาก็จะไม่เก่ง โอเคไหมครับเอาละเราได้ Google Translate ไปแล้วนะครับ Quillbot ไปแล้วนะ Chat Claude นะครับ ChatGPT ไปแล้วเอาอีกสักตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่า Canva ก็แปลภาษาได้เช่นเดียวกันครับนะครับ ขอให้พวกเราเข้าไปใน Canva Translate นะครับพิมพ์แบบนี้เลยใน Google นะครับ Canva Translate นะครับเขาก็จะบอกว่าโปรแกรมแปลภาษาฟรีนะ ข้อดีของ Canva ก็คือว่าเราก็อัปโหลดไฟล์ของเราได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ไฟล์ในการอัปโหลดของ Canva เนี่ยแน่นอนครับ Canva เขาเก่งหลากหลายเลยเราสามารถอัปโหลดไฟล์ในรูปแบบลักษณะต่างๆไม่จำเป็นต้องเป็นไฟล์ Word นะครับ นะ Canva เขาเก่ง เขาก็แปลได้แล้วก็ยังคง format อยู่ได้ดีทีเดียวนะครับแต่ข้อจำกัดคือตอนดาวน์โหลดเนี่ยนะครับมันก็จะได้เป็นเฉพาะเป็น PDF นะครับสำนวนการแปล ก็ค่อนข้างดีทีเดียวครับ นะสำนวนการแปลค่อนข้างดีทีเดียว นะครับเพราะโดยรวมอันนี้ก็ได้เป็นวันนี้ก็ให้เป็น5แอปพลิเคชันนะครับในการแปลภาษานะครับโอ้โหจริงๆมีให้เลือกกันอย่างจุใจเลยทีเดียวนะครับโดยรวมคุณภาพเนี่ยQuillbot กับ Claude เนี่ยจะค่อนข้างดีนะครับดีเรียกว่าโอ้โห นะ 98% น่ะนะครับนะคือใช้งานได้เลยอ่ะนะครับ 99% ขึ้นไป นะ ChatGPT ก็ประมาณสัก 95-96% นะทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะ Canva ก็สัก 95% นะ Google Translate นี่ drop ลงมาหน่อยนึงนะครับประมาณสัก 85% นะครับเต็มร้อยนะอันนี้คุณภาพที่ผมประเมินเองนะครับขออภัยนะอาจจะ ตรงไม่ตรงยังไงบ้างนะครับแต่จากประสบการณ์ที่ใช้อยู่บ่อยๆนะครับก็วันนี้หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นแนวทางนะครับที่สำคัญ นะครับโดยเฉพาะมือใหม่ถ้าอยากให้ AI ช่วยแปลภาษา นะครับนะปัจจุบันแปลได้ดีมากแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องจ้าง editor อีกต่อไปนะครับถ้าหน่วยงานสถาบันนั้นไม่ได้ require นะครับไม่ได้มี requirement นะครับหรือมีกฎเกณฑ์ว่าจะต้องจ้าง editor เราไปใช้งานได้ทันทีเลยครับครับแน่นอนครับอย่าลืมนะครับกลับมาตรวจสอบนิดนึงว่าที่เขาแปลนั้นนะครับมันสอดคล้องจริงๆกับเนื้อหาสาระที่เรา เขียนไปหรือเปล่า นะครับนะชีวิตดีขึ้นเยอะเลย <laughs> ง่ายขึ้นเยอะนะครับนะเร็วขึ้นเยอะนะครับก็ขอให้ทุกท่าน สนุกนะครับกับการใช้ชีวิตในยุค AI โดยเฉพาะวันนี้ในเรื่องการแปลภาษาเป็นเรื่องง่าย นะครับแล้วเราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับนะคงได้ประโยชน์หลายๆอย่างครับก็ขอให้ทุกท่านสนุกนะครับในการใช้ AI ครับแล้วใช้ AI อย่างมีจริยธรรมครับเจอกันในตอนต่อไปครับ